สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เกดอยู่ที่ม่อนแจ่มค่ะ ครั้งที่แล้วมาถึงตอนเจ็ดโมงครึ่งคนเยอะมาก ครั้งนี้ก็เลยรีบมาแต่เช้าค่ะ ตอนนี้หกโมง ไม่มีคนเลย ไม่มีใคร และยังไม่มีที่ไหนเปิดเลยค่ะ ยืนรอเขาเปิดกันหกโมงครึ่งนะ ที่รีบมาแต่เช้าก็เพราะว่าอยากมาดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ม่อนแจ่มอะค่ะ แต่ว่าเขายังไม่เปิด เราก็แอบดูอยู่นอกรั้วแบบนี้ก็ได้ค่ะตอนนี้หกโมงยี่สิบเก้านาทีละ อีกหนึ่งนาทีประตูจะเปิดนะคะ คนยืนรอเยอะแยะเลยอะ มีเพื่อน โอ้โห เพื่อนรีบ เขาแจ้งมาว่าวันนี้จะเปิดเจ็ดโมงเช้าค่ะ คือเราจะไปอยู่ตรงไหนดี อยากเข้าไปแล้วก็ถ่ายรีสอร์ทตรงนั้นที่มีไฟเปิดเยอะๆอะค่ะ ทั้งภูเขาเลยสวยมากเลย คงไม่ได้ถ่ายแล้วอะ ข้างหลังนู้นอะ ดูนะคะ รีสอร์ทอยู่ไกลๆตรงโน้นนะคะ เมื่อกี้ตอนขับรถขึ้นมาก็คือมองไปเห็นไฟสวยมากเลย แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มสว่างแล้วเขาเริ่มปิดไฟแล้ว ฮ่า ไม่ได้เห็นวิวนั้นเลยอะ มารอบนี้ค่ะ กะว่าจะมานั่งร้านกาแฟน่ารักน่ารัก กินเค้กกินกาแฟ อุ๊ย แค่คิดก็น่ารักละ โอ้ยเหนื่อย แล้วเราประตูก็เปิดแล้วอะค่ะ เขาเข้าไปกันหมดแล้ว เกดมัวแต่ไปเดินซื้อหมวกอะค่ะ อุ๊ย ยังได้อยู่เดี๋ยวพาไปดูตรงมุมรีสอร์ทก่อนค่ะ เยอะมาก แต่ว่าสว่างแล้วนะคะ เขาเริ่มปิดไฟกันแล้วอะนั่นไงคะทุกคนมุมรีสอร์ทที่เกดพูดถึงอะค่ะ แต่ว่าเขาปิดไฟกันหมดแล้วอะค่ะ ได้ข่าวว่าร้านกาแฟน่ารักน่ารักที่เกดอยากไปอะมันอยู่บนนู้นอะค่ะ บนนู้น ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่า ตอนนี้ไปหาอะไรกินแถวๆนี้ก่อนละกัน เขายังไม่มีร้านไหนเปิดเลย มาเช้าเกิน อันเนี้ยค่ะ เป็นดอกซากุระ
วอนสายลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากแดนดินถิ่นเหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลงลอยไป วอนสายลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา
ตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วค่ะ ฝั่งโน้นแดดยังไม่ส่อง แต่ฝั่งนี้แดดส่องเป็นสีทองแล้วค่ะ สวยค่ะ
สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อรำพึงรำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุธาดวงฤทัยเร่รวงแก้วตาดูดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไป ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตึงเพ้อรำพึงรำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่ชมแทบพัดสุธาดวงฤทัยเร่รวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่าน
โอ้โหพริกเขาอะสวยมากเลยค่ะ สตรอเบอรี่อะ
ชิมได้ค่ะ ชิมฟรีนะคะ
น้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่ชมแทบพัดสุธาดวงฤทัยเร่รวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไป แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่ชมแทบพัดสุธาดวงฤทัยเร่รวง
โอ้โห จะไปไหนดีเนี่ย
วอนให้ลมพัดพาหัวใจ พี่ไปให้ถึง
ตอนนี้เราก็อยู่ที่โป่งแยงซิปไลน์ค่ะ ไม่รู้จะได้เล่นอะไรบ้างเนาะ มาทีไรคนเยอะทุกทีไม่ได้เล่นอะไรเลยค่ะ จริงๆตั้งแต่ตอนที่ยืนพูดตรงเมื่อกี้ เราควรจะมายืนพูดตรงนี้ <laughs> ใช่ไหม ปะ เข้าทางไหนก็ไม่รู้เนาะ เล่นไหมแก roller coaster
แล้วแต่
เออ
แต่มันแพง
ไป แต่ฉันกลัวความสูงนะ
มันแพงอ่ะ
ข้างข้างล่างมีน้ำตกด้วยอ่ะ ไปซื้อตั๋วเล่น เล่นอะไรดีอะ coaster roller coaster <laughs> เขาเรียกว่าอะไร coaster ถูกแล้ว นี่เหรอต่อแถวซื้อตั๋วก่อนต่อแถวซื้อตั๋วก่อน
ไม่รู้ว่าต้องดูราคาก่อนดิ
มันต้องได้เล่นนะไหนๆก็มาแล้วอะ อะไรที่เขาทำกันเราต้องทำ อันนี้นั่งได้สองคนใช่ไหมคะ
เนี่ย
ค่ะคนจะได้สองคนได้แต่ก็คิดเป็นคนนะคะ
ค่ะเอาเราจะได้เหรียญมาค่ะหนึ่งคนหนึ่งเหรียญเลี้ยวซ้ายด้านบนค่ะ
เท่าไหร่
ที่เราเล่นคืออันนี้ Jungle Coaster คนละร้อยห้าสิบบาท โอ๊ยตื่นเต้นนะไม่รู้จะสูงหรือเปล่า กลัวความสูง ถึงได้ตัวเตี้ยนี่ไง อ้าว อาโบคนละเหรียญมันต้องหยอด
มีเหรียญแล้วหยอดเลยนะคะ
เข้าได้เลยไหมคะ
ค่ะขั้นแรกเลยค่ะ
โอ๊ยตื่นเต้นจังเลยอ่ะไม่รู้มันจะน่ากลัวเปล่าน้องเขาบอกมันจะมีเสียวๆอยู่สามโค้ง แล้วก็ มันจะเป็นคันเร่งแล้วก็เบรกมันจะเป็นเบรกให้อัตโนมัติค่ะ ตื่นเต้น ไปเลย อ๋อมันต้องก้มนิดนึงอ่ะ ไปเลย กระโปรงเปิด โอ้ยกระโปรงเปิดอ่ะ โอ้ยสนุกอ่ะ ถ้ากระโปรงไม่เปิดจะดีกว่านี้ เฮ้ย เขาถ่ายรูปตรงไหนกันนะ อ๋อสนุกจังเลย ห้ามหยุด โอ้ยมันต้องลงแรงแน่เลยกลัวต้องจับก่อน อ๋อ เอ้ยสนุกอ่ะ ลดความเร็ว โอ๊ย อ๋อ เราต้องรอขึ้นเนิน นี่คือหมดรอบแล้วเหรอคะ ฮะ เขาบอกว่านี่คือหมดรอบแล้วเรากำลังขึ้นเนิน คือว่าคันเร่งเนี่ยเราต้องอ่ะ คือต้องกดอยู่ตลอดเวลารถมันถึงจะเคลื่อนที่ แล้วก็เบรกเขาจะมีระบบเบรกอัตโนมัติเขาไม่ต้องกลัว เมื่อกี้ได้ยินเสียงคนอื่นเขากรี๊ดกันด้วย ตรงเมื่อกี้เราก็คงจะกรี๊ดเหมือนเขานั่นแหละ นอนเมื่อกี้เราก็ได้ลงไปตรงโน้นเหมือนเขา ตอนนี้หมดรอบแล้วค่ะ รถกำลังจะกลับเข้าไปที่สถานี อยากลงไปอีกจังเลย สนุกมากเลยค่ะ ถ้าใครมานะ แนะนำเลยว่าต้องมาที่นี่นะ โป่งแยงซิปไลน์ สนุก อยากเล่นสักสิบรอบเลยแหละ เราก็จะได้ผ่านน้ำตก แล้วก็ข้างๆเนี้ย คือร้านกาแฟ ก็จะมีคนนั่งมองเราเล่นด้วย กลับมาแล้ว โอ้ยสนุกดีอ่ะ ชอบอ่ะ ตอนนี้เกดก็มาที่แดนเทวดาค่ะ แต่ว่าเขายังไม่เปิดอย่างเป็นทางการหรอกนะ เขาจะเปิดอย่างเป็นทางการวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้ค่ะ ตอนนี้ค่าเข้าอ่ะ ครึ่งหนึ่งคือ ห้าสิบบาท ถ้าเปิดแล้วร้อยหนึ่งนะ พนักงานเขาก็แนะนำให้มาฝั่งนี้ก่อนค่ะ เป็นสวนแล้วก็โซนดอกไม้อุ้ยมีสวนดอกไม้อยู่ข้างหน้าโน้นค่ะ อ๋อ เขาก็มีแบบว่าให้ขึ้นไปถ่ายรูปแต่ตอนนี้ปิดอยู่ <laughs> ยังไม่เปิด เราควรจะไปทางไหนนะ รู้สึกว่าจะหลงทาง อุ้ยเป็นป่าใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย คือว่ามาที่เดียวอ่ะ ครบจบเลยค่ะ มีทั้งสวนดอกไม้ มีทั้ง อุ้ยน้ำตก น้ำตกใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็มีร้านอาหาร มีคาเฟ่ นี่ขนาดยังไม่เปิดอย่างเป็นทางการนะคะ คนอะเยอะมากเลยค่ะ แล้ววันนี้ก็คือวันจันทร์ ไม่ใช่วันหยุดด้วยนะคะ โอ้ยคนเยอะอะ มองไปทางไหนก็มีแต่คนเลยอะค่ะ เขาบอกว่าไฮไลท์ของที่นี่คือน้ำตกเนี้ยค่ะ จะมีรูปหัวใจข้างบนให้ขึ้นไปถ่ายรูปตรงนั้นได้ด้วยค่ะ โน่นข้างในน้ำตกแล้วนะ เขาเข้าทางไหนก็ไม่รู้ไปตามหาทางเข้าก่อน เกดอะค่ะอยากขึ้นไปตรงนั้นที่เป็นรูปหัวใจอะกำลังตามหาทางเข้าอยู่ เห็นเขาเดินมาทางนี้กันแหละ เขาบอกว่าข้างหลังจะเป็นสวนญี่ปุ่น แล้วก็อ๋อเป็นร้านกาแฟค่ะ แล้วก็ตรงนี้มั้งที่เป็นสวนญี่ปุ่น อุ้ยคนเยอะน่ะ ลุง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 ตรงเนี้ยเห็นเป็นลุงกินน้ำด้วยค่ะ น้ำเขาว่าทำให้มันเป็นสีนี้อะค่ะ เพราะว่าไปเราก็อลังการมากเลยนะคะเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นร้านกาแฟค่ะ อันเนี้ยจะบอกว่า ซื้อไว้หมดแล้วนะวิวเนี้ย เฮ้ยไม่รู้เขาซื้อไว้จริงหรือเปล่านะแต่ว่าถ้าเกิดน้ำเต็มมันคงจะสวยเนาะ ในที่สุดเกดก็หาทางเข้าเจอค่ะ โอ้ยโอ้ยเย็นน่ะเหมือนเดินเข้าถ้ำจริงๆเลยอ่ะ นี่นี่ น่ารักเนาะ
ขึ้นทางซ้ายลงมาทางขวา ใส่กระเป๋ากระเป๋าด้วย
อ๋อ ตรงนี้ค่ะรูปหัวใจที่เกดมองขึ้นมาแล้วบอกว่าจะขึ้นมา
โอ้ยเย็นเย็น
พอขึ้นมาข้างบนแล้วมองไปก็ยังสวยอยู่ค่ะไม่ว่าจะถ่ายมุมไหนก็สวยสมแล้วที่มันชื่อแดนเทวดาค่ะข้างบนก็สวยข้างล่างก็สวยนะ มานะใหญ่โตอลังการมากเลยอะค่ะ ก็อยากถ่ายรูปแบบนานๆนะแต่คนเยอะ ต้องแบ่งให้คนอื่นเขาได้ถ่ายบ้าง มันกว้างมากเลยค่ะอันนี้คือข้างหลังสุด เขาเรียกว่าสวนญี่ปุ่นแต่ว่าเดี๋ยวลองไปดูข้างๆนู้นดีกว่าค่ะว่าเป็นสวนอะไร เกดเห็นแล้วมีแต่ต้นไม้ รู้สึกเหมือนว่าเราจะหลงทางนะคะ จริงๆโซนนี้ทั้งหมดก็จะออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่น อุ้ยมัน ยาวไปโน่นเลยอะค่ะ ถ้าเปิดอย่างเป็นทางการแล้วที่เห็นอันนั้นเกดคิดว่ามันต้องมีซุ้มขายของหรืออะไรสักอย่างแน่เลยค่ะ เกดว่านะ ถ้าเกิดเขาเปิดอย่างเป็นทางการแล้วอะค่ะ คงจะมีกิจกรรมโน่นนี่นั่นให้ทำเยอะแยะเลยอะค่ะ มันก็คงจะคุ้มกับค่าเข้าชมหนึ่งร้อยบาทอะค่ะ ต้องมาอีกทีตอนที่มันเปิดแล้วเนาะ เราถึงจะรู้ อ๋อ ตรงทางออกอะค่ะ ก็มีร้านกาแฟอีกที่หนึ่ง อุ๊ย ร้านกาแฟเขาใหญ่มากเลยอะ แล้วตอนนี้ค่ะ เกดก็เดินมาจนถึงทางออกแล้วอะค่ะ แล้ววันนี้ก็คงจะไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนแล้ว เกดก็คงต้องขอปิดคลิปตรงนี้เลยละกันนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ